สวัสดีครับพวกผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ วันนี้เราก็จะเป็นเซตคุกกี้ต้นไม้พันปีนะครับ เรียกว่าลูกรักประจำใจผมเลยนะครับ กับสัตว์เลี้ยงเนี่ย เจ้าตัวนี้มันไม่มีสัตว์เลี้ยง combo bonus ผมก็เลยหยิบเป็นเจ้าตัวจิ้งเหลนน้ำแล้วกันนะครับ มันน่าจะเข้าธีมกันดีนะครับ part สองเนี่ยหยิบเป็นบูพายแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็ไข่นะครับผมนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมอัดตอนเล่นไว้ก่อนแล้วก็เอามาพากย์ย้อนหลังนะ เพราะว่าเซตนี้สำหรับผมเองเนี่ยเป็นเซตที่เล่นยากมากนะครับ คือจังหวะอะไรประมาณนี้มันมีหลายปัจจัยมากนะครับ ก็เลยต้องอัดแล้วมาพากย์ทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่ผมว่าผมได้แต้มเยอะสุดแล้วหลังจากที่ผมอัดไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ โอเค ไม้แรกเนี่ยเราใช้เป็นไพ่ Dark Shock แล้วก็ผัดสองเนี่ยเป็นเจ้าตัวบูพายนะครับ จริงๆแล้วถ้าเล่นเจ้าตัวนี้เนี่ยช่วงนี้มันมี meta นกฟินิกซ์ที่นกฟินิกซ์มวยไทยที่แต้มกำลังดีเลยหรือนกฟินิกซ์เลมอนอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ไม่เล่นไม่เล่นสองตัวนั้นนะครับ กับเจ้าตัวต้นไม้พันปีผมมองว่ามันจะเป็นการเขาเรียกว่าลูบคมอ่ะ <laughs> เออผมว่าตัวสายพุ่งๆเนี่ย skill ไม่น่าจะเหมาะกับเจ้าตัวนี้ก็เลยเล่นเป็นสายแบบ slow life slow จริงๆก็เลยเป็นสัตว์เลี้ยงเจ้าตัวนี้นะครับ ตามจริงถ้าเล่นกับฟีนิกซ์แล้วก็ผัดเป็นมวยไทยอะไรประมาณนี้ในด่านเนี้ยแต้มอาจจะดีกว่านะครับ อาจจะดีกว่าแต่ผมว่ามันจะไม่ได้อรรถรสแล้วก็เจ้าตัวนี้นี่ผมอยากให้มันเล่นตีแบบสีน้ำเงินสีน้ำเงินไงก็เลยผัดเป็นบูพายนะครับผม นี่นะครับเป็นเรียกว่าตัวที่ถูกลืมจริงๆนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเนี่ยเห็นมีคนเดาว่าเออ patch หน้าเนี่ยน่าจะมี Legendary ตัวใหม่อาจจะไม่ได้เป็น Dragon อาจจะเป็นตัวใหม่แบบว่าไอเมดูซ่าเลยก็ได้นะหรืออาจจะเป็นตัวอื่นที่เราไม่รู้มาก่อนก็ได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าตัวใหม่มาโอ้โหผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยเวลาตัวใหม่มาเนี่ยตัวนี้จะยิ่งถูกลืมไปอีกนะผมรออยู่นะรอวันที่เจ้าตัวนี้มี candy พิเศษนะครับไม่มาสักที <laughs> อ่านะครับนี่ใช้ skill หมดไปนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมี trick เรื่องที่ว่าเออถ้าเรายื้อตอนที่มันใช้ skill มันนานๆหมายถึงว่าหลบ item ที่มันผลิตตอนใช้ skill เออเลือดมันก็จะอึดขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทดสอบอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าเออตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหมแต่ถ้าได้ผมลองทำแต้มมา น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่นะ ใครมีข้อมูลตรงนี้ confirm ก็เพิ่มเติมให้ผมหน่อยนะครับ ไม่ชัวร์นะ แต่คิดว่ายังเหมือนเดิมอยู่ แต่มันไม่ได้แบบว่ายื้อได้ขนาดเมื่อก่อนอะไรพวกนั้นนะครับ อ่าลอยไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุว่าทำไมผมต้องเซตนี้ผมต้องแบบไปอัดหลังไมค์แล้วก็เอามาพากย์จริงๆนะครับ อันนี้เนี่ยเราลงจาก bonus time เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสองสองแปดนะครับ นี่ ยาวไปยาวไปนะครับ แต่แต่ต้องออกตัวก่อนเลยครับว่าแต้มไม่ดีนะครับ <laughs> อย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวังแต้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าในด่านนี้ใน M Land สี่เนี่ยแต้มเพดานนั้นประมาณหกร้อยหกสิบกว่าๆเลยมั้งเท่าที่ผมเห็นผ่านๆมาดูนะครับไอตัวนี้นี่อย่าว่าแต่หกร้อยหกสิบเลยหกร้อยยังไม่ถึงเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้สาเหตุที่ผมต้องแบบว่าไปเล่นมาหลายตาเพราะว่าเรื่องของช็อตช็อตตอนสุดท้ายนะครับว่ามันจะเก็บขวดเลือดได้ไหมบางตาผมก็เก็บไม่ได้ตานี้เป็นตาเดียวที่ผมอัดและเก็บได้ตอนแรกผมนึกว่าเก็บไม่ได้นะมีตานี้นี่แหละดันเก็บได้เฉยนะครับนี่เห็นไหมเก็บได้พอเก็บได้ปุ๊บเราก็จะสามารถใช้ skill สุดท้ายได้ทันนะครับ นอกนั้นเนี่ย ที่ผมเล่นมาสองชั่วโมงเนี่ยอัดไม่ได้เลยสักตานะครับ มีตานี้แหละที่ได้อยู่ตาเดียวนะครับ เออ บางตานี่เรียกว่าตายไม่ทันโดดซะด้วยซ้ำนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออไอจังหวะการยื้อเนี่ย วิธีการยื้อคือเนี่ยไอเทมที่มันผลิตออกมาเนี่ยชอบให้เราเก็บให้ได้ช้าที่สุดนะครับ มันจะได้อยู่สถานะตอนใช้ skill ให้ได้นานที่สุดนะครับ เลือดก็จะลดช้าอะไรก็ตามระเบียบจะได้ยื้อได้นานๆนะครับ ไม้สองเนี่ยเราหยิบเป็นไพ่มิ้นท์มาใช้นะ อ่า โดดไปนะครับ ตามจริงถ้าเล่นท่ายากเล่นเป็นไพ่ทับทิมอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ประยุกต์ใช้เลยนะ แต่เอาตรงๆผมเอามาเล่นแบบขำๆหน่อยเซตนี้นะครับ แต้มมันแต้มมันกากอะครับ <laughs> ผมว่าอย่างมากเลยถ้าเล่นเต็มที่เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะหกร้อยอ่ะ อย่างมากเลยนะ เออ มาฟึบปึ๊บ เดี๋ยวไปนะครับ สามร้อยเก้าสิบแล้วนะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้หรอกว่าตอนที่เล่นมันได้กี่ล้านนะ เพราะผมเล่นเสร็จปุ๊บผมก็ไปลองอัดแบบ เออ ลองดิ ลองยื้อหน่อย เพราะว่าตานี้จริงๆมันก็ไม่ได้เล่นดีมาก เพราะว่าช่วงหลังๆเล่นไม่ค่อยดี แต่มันยื้อไม้แรกติดเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากนี้ผมอัดอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งยื้อไม้แรกไม่ติดเลย ก็เลยอ่ะไม่ไหวแล้วพอนะครับ ความผมรู้สึกว่ามันสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย การยื้อเนี่ยมีความคล้ายๆกับดอยอยู่นะครับ นี่มา ไป โอเคครับ skill แล้วตอนนี้เราเหลือคลื่นมิ้นอยู่สองครั้งนะครับ เราจะเก็บไว้เนี่ย หลังจากนี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่เยลลี่ค่อนข้างเยอะเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้เลย อ่า เรียบร้อยครบเครื่องนะครับ อ่า แล้วก็เจ้าตัวจิ้งเหลนเรานะครับ จิ้งเหลนพายุหมุนปล่อยไปต่อ ปล่อยยิงยิง อ่า โอ้โห ได้ speed อีกนะครับ ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช็อตใกล้ตายเนี่ยนะครับ มันจะมีช่วงนึงที่เออเยลลี่ก็มีนิดหน่อยนะครับ เราจะไปปล่อยตรงนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย แล้วก็ตอนสุดท้ายเราก็ต้องยื้ออีกนะ อันนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันก็ช่วยตึงชีวิตได้หน่อยเนี่ยเนี่ยผมก็เลยต้องโล่แตกซะหน่อยนะเมื่อกี้น้ำจริงไม่ต้องโล่แตกก็ได้แต่มือมันลั่นนะครับ แต้มจบไปที่นี่นะครับ ห้าร้อยสี่สิบสองล้านนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แต้มกากนะครับ เซตนี้ เอ่อ ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ